ได้แผลซะงั้นครับ
เดียวเลย
ยังไม่ทันตกเลยฮะ
ออกทะเล3 วัน 2 คืนอะไรไม่เคยมีแผล
อุ้ย อย่างนี้ ถ้าเกิดบอกเลยนะถ้าเกิดเจ็บมาก่อนอย่างเงี้ย ฮอตทั้งวันนะ
นี่กูกลัวจังเลยอ่ะเดี๋ยวไม่เอาอะไรไปมาก
ถ้าไม่ได้ปลาผมก็ตัดไอ้ตรงคลิปนี้ออกให้ไม่เป็นไร ช่วยๆกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามากันที่ราชบุรีนะครับบ่อ it lake monster นะครับบ่อที่มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาจากอเมซอนแล้วก็เป็นปลาแบบ พวกสปีชีส์ใหญ่ๆที่ใช้เหยื่อปลอมนะแต่จริงๆก็ เขาก็ให้อาหารใช้ให้ขนมปังเขาก็กินกัน เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่า เราจะได้อะไรกันบ้างก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่า ผมว่าก็ 50-50 นะดูแล้ว
ก็ไม่รอดวันนี้อาจจะเห็นพี่โอ๊คใช้ขนมปังนะครับ
ใช่ใช่ครับ เราต้องไม่อายสิ่งที่เราทำครับ เราไปเหมือนเราไปตกปลาที่ไหนเราก็ต้องถามคนพื้นที่ครับว่าตกยังไงดีตกยังไงเขาจะเป็นคนที่บอกให้เราได้ปลาง่ายที่สุด
อย่างที่นี่เขาบอกว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าให้ตีเหมือนชะโดจิบครับ
ก็คือเจอปลาว่ายตรงไหนก็ ตีอัดไปเลย
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้ เขาเพิ่งโปรยขนมปัง
มาแล้วครับ เปคูครับ เกี่ยวหัวป่ะเนี่ย
เฮ้ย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 
เปคูครับ สนุกดีครับ อยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้คูดำคูดำ
ไม่ได้เจอกันนานหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ดูฟันเขาครับ ฟันเขาเหมือนคมเหมือนคนเลย
หน้าตาน่ารักมาก ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งนะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองสายฟาเมลนะฮะ ของยามาโตโยญี่ปุ่นแท้ ยุ่นแท้ แต่ว่าเราจะมาดูกันครับว่า คือ packaging เขาเนี่ย ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ดูครับ เขาห่อฟิล์มมาเนี่ย คือจริงๆนี่ผมแกะออกมาแล้ว ตอนแรกเขาห่อฟิล์มมา คือห่อกันสายไม่ให้โดนแบบ อะไรมากที่สุดอะคือ packaging นี่สุดยอด เป็นราคาที่แบบผมว่าราคา ประมาณไม่ถึงพันมั้งคันนี้ผมว่า แล้วผมว่าโอเคเลยอะเดี๋ยวเราไปลองใช้ดูครับ แล้วดูสีหูปี๊ดมาก เดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ถัก8นะ จะมีรุ่นถัก4ถัก8เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นไง สายแบบ สีแม่งได้เลยอะ อุปกรณ์หนักแล้วนะฮะ คันเวท15-30แล้วก็ P3 นั่น P2 นี่ P3 เดี๋ยวมาดูนะครับ
อะไร
เรดเทลเนี่ยก็เหมือนปลาดุก คือเอาง่ายๆเหมือน Amazon Catfish นะฮะ ก็ เราก็ต้องหามันจะนอนอยู่ใต้ดิน มันไม่ค่อยมากัดกลางน้ำหรอก เราก็ต้องผ่านหน้าดินมา
อยากปะมือกับเล็กเทลครับ
ไม่ครับ เดี๋ยวผมส่งให้หลานอัด ตกให้หลานอัด พ่อมันตกไม่ได้
ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ที่เพื่อนทิ้งเราไว้บนซังแล้วก็ขับเรือ หายออกไป ก็ มี restube อยู่นะฮะ ต้อง ชุบเรียบร้อย restube ของเรา นี่ครับสนับสนุนโดย restube X X Apparel นะครับเราสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำได้อย่างสบายๆโดยที่ มีตัวช่วยที่ดีแบบนี้เย็นด้วย นะฮะเราก็ลอยคอรอความช่วยเหลือ ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิด ลมหมดสามารถเปิดมาเป่าได้ แล้วกูก็ลอยไปเรื่อยๆเฮ้ยกรรมกร เอาด้วย
จบมาเนี่ย อันนี้ทำไมเปลี่ยนชุดแล้วล่ะครับ
ร้อนครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตกกันตรงดงเรดเทลเปคูมัน ก็สนุกดีอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เรา It lake monster อะ How to catch monster I don't know อะ
3 โมงครึ่งจะสาดเหยื่อครับ
ยิ้มสู้เลย
เอ้า เราตรงคอนเซปต์เราเดินหนีดิ
เฮ้ย การสาดเหยื่อเนี่ย เราก็ใช้เหยื่อปลอมเหมือนกัน
คนมันอยาก เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามใช่ไหมครับ
ใช่
เกี่ยวขนมปังแม่งเลย
เดี๋ยวกูทำให้ดู ไม่ต้องใช้มือเกี่ยวไง
เฮ้ย เฮ้ย อย่านะพี่ อย่าทำแบบนี้ดิ ผิดผี เฮ้ย อย่า คุณ ยึดมั่นดิ นี่เหยื่อปลอมอะไรครับเนี่ย
เป็นแจ็คออรุ่นปังปอ
ไหนเขาดูนะครับปังแจ็คออปังปอโอ้โห ดีไซเนอร์เขาบอกออกแบบมาได้แรงบันดาลใจมาจากการมาตกปลาที่ไทยครับ
ใช่ครับ โดยการใช้ขนมปัง
รักสิ่งแวดล้อม เหยื่อขาดแล้วย่อยสลายได้ง่าย
ใช่ครับ อันนี้เป็นเหยื่อ biodegradable
มึงเอาแล้วเหรอ
เฮ้ย
น่าจะเป็นปลา มีความเป็นไปได้ว่าเป็นปลาน้ำจืด โอ้วิ่งใช่ไหม โอ้โห ไม่กล้าอัดเลยอะ
หนักเหรอครับ
แม่งวิ่ง
แล้วยังไงมันก็ใหญ่กว่าตัวนี้
ในที่สุดก็ได้ไปเป็นเหยื่อปังปลอมแบบซิงค์ฮะ อยู่หน้าดินเลยได้ red tail มา
เปิดหน้าเปิดตาได้แล้วครับ อากาศดีขนาดนี้
ไม่ครับ รอดูอีกตัวเดี๋ยวค่อยเปิดหน้า
เวอร์
อ๋อตัวนี้ปากยาว <laughs> โอเคปากยาวครับปากยาว
อย่าไปยุ่งกับปากแต่
แต่ไม่ใช่ปากแต่นะ
งดงามอ่ะ สู้เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ แต่ก็ อยากโดน red tail อ่ะ
อยากได้ช็อตแบบเอาหัวเข้าไปอยู่ในปากเหมือนปากจระเข้อะ
ใจเย็น
นี่เหยื่ออะไรครับเนี่ย
ลองดู ผมไม่ได้ตกนาน
เฮ้ยทำขนาดนี้เลย เฮ้ยทำขนาดนี้เลยเหรอ โอ
คือขี้เกียจจะถือไอตอนแบบโหหมุนสายนี่ทำได้
้
แต่ถือเฉยๆไม่ได้
ความศรัทธาในตอนเช้ามันหายไปไหนหมดวะ
ต้องแบบเนี่ยเอามาขวดเอสมาทำสัญญาณ
ถือรอเลย
รอเลยเหรอ
เฮ้ย ใช่เหรอโอเคเหรอ
Red tail
ผมว่าเล็กเทลอะเอาจากน้ำหนักนะ
Red tail อ่ะ ควงเป็นสว่าน
ได้มาเจอแล้วเว้ยภารกิจจะสำเร็จแล้วครับ
โดนแล้วนะฮะ อะไรนะปังปลอม
เหยื่อปังปลอมครับ
ก็ได้ ให้ชมกันนะ ดูลายหัวเขา
หน้าตาน่ารัก เป็นไงครับแรงเป็นไงบ้าง
เป็นปลาที่แบบฝันตอนเด็กว่าอยากเลี้ยงมาก อุ้ย ตด ไปครับ เดี๋ยวรีบปล่อยน้องก่อน
โค้งสุดท้ายของวันนี้ครับ
Final Objective
โอ้ shit big bait
ตีไหน ตีไหนดีวะ
แม่งอย่างแรง
ข้าวตีไหนดี
เฮียคันแทบไม่งอ ตีตรงนี้แหละพี่หัวโค้งเนี่ย
หัวโค้งนี่เหรอ ข้างหน้านี่เหรอ
เออ ตรงหน้าเนี่ยแหละจุดยุทธศาสตร์ เอาเลยเหรอ
เอ้า
เขาเริ่มได้แล้วใช่ไหม
เขาให้เริ่มยัง
โอเคไป
ตีได้เลยอ่ะ ตีตรงไหนดีฮะ แล้วถ้าเกิดไกลๆอ่ะพี่
<laughs>
คือผมไม่มีสิทธิ์เลือก <laughs>
มา
ไปแล้ว
อย่าไปหัวแคบนะเพราะเราใส่ FC ไปหน่อย โอ้
นี่ติดเปียกกับหมดแล้วเนี่ย
เกลียดเสียงแม่งว่ะ โอ้ถึงก็เปลี่ยนสแตนเลยทีเดียว เรียกสวิงด่วน
ไม่กล้าตกตะปูเลย ยากนะลูกยาก
โอ้โหโคตรเอาดูละ จะใส่เลยครับ
อ่ะโอเคครับ พูดหน่อย
ก็ โดนแล้วนะฮะ ทิลาเพียตัวเริ่มเลย หัวเริ่มเลย ก็จบวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ได้เหยื่อปลอมแล้ว2ตัวก็สบายแล้ว2สปีชีส์ด้วย ได้เปคูแล้วก็
ไปคู
alligator นะฮะ ตกปลาเล็กปลาใหญ่ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราได้ปลาเราได้สนุกแค่นั้นแหละ
<laughs> น่าสนุกครับวันนี้ได้รับคำเชิญชวนจากทีม
ก็แบบ
Thai Angler นะครับวันนี้ก็เลย ได้มาตกที่ It Lake Monster บ่อที่ไม่ค่อย
ก็ monster จริงๆครับแต่ละตัวที่ขึ้นมาก็ไม่ธรรมดา
โอ้ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆเทพานี่โอ้โห นี่เดี๋ยวดูจากฟุตกันแล้วกันน่าจะเห็นกันว่าตัวใหญ่มากๆเนาะ
ไปครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าครับขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย